รื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อตุลาคมปีที่ผ่านมากันหน่อยนะคะจากความขัดแย้งอิสราเอลกับฉนวนกาซานะคุณผู้ชมแล้วมีคนไทยเนี่ยคุณผู้ชมก็ถูกลักพาตัวไปเป็นตัวประกันนะคะคือ หลายคนน่ะได้กลับบ้านเรียบร้อยแต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งคุณผู้ชมที่บอกเลยว่าเป็นข่าวเศร้านะคะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้กลับบ้านแล้วก็เสียชีวิตขณะที่ถูกจับเป็นตัวประกันนี่แหละ แล้วก็ผู้สื่อข่าว เจ็ด เอช ดี ของเราเนี่ยนะคะก็ไปพูดคุยกับทางนายลบปินโตที่เป็นพ่อของผู้เสียชีวิตยังอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจค่ะแล้วก็มีลูกสาวอีกสองคนด้วยก็เดินทางไปให้กำลังใจผู้เป็นพ่อด้วย ตอนนี้คือเขารู้ข่าวแล้วว่าคือเสียชีวิตใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้ ร้องขอให้หน่วยงานภาครัฐช่วยดูแลหน่อยสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือไม่สามารถ นำชีวิตกลับมาได้ คือไม่สามารถให้เขาฟื้นคืนมาได้อะแต่ว่าอย่างน้อยก็อยากให้ภาครัฐช่วยดูแลนำร่างของนายณัฐพงษ์อ่ะกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดได้ไหมในพื้นที่อำเภอร้องกวางที่จังหวัดแพร่ นะคะ เนื่องจากพ่อของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็อายุมากแล้วเดินทางไปไหนก็ลำบากหูก็ไม่ดีอีกทั้งยังร้องขอให้ช่วยติดตามเรื่องของการเยียวยาด้วยเพราะว่าเป็นชาวบ้านธรรมดาตาดำๆคนหนึ่งไม่รู้จักคนใหญ่คนโตที่จะช่วยวิ่งเต้นได้นะคะเพราะว่านายณัฐพงษ์เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในแรงงานที่ถูกลักพาตัวไปและเป็นคนสุดท้ายนะคะที่ก่อนหน้านี้ ยังไม่ทราบชะตากรรมว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรกระทั่งเมื่อวันศุกร์นี่เองสดๆร้อนๆเลยกองทัพอิสราเอลสามารถกู้ร่างออกจากพื้นที่ราฟาในฉนวนกาซาได้แล้วแล้วก็นำกลับมาอย่างอิสราเอลตอนนี้มีข้อมูลยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าเขาถูกสังหารระหว่างที่ถูกจับเป็นตัวประกันนายกรัฐมนตรีค่ะแพทองธารชินวัตรก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก แสดงความเสียใจแล้วก็ไว้อาลัยต่อการเสียชีวิตของนายณัฐพงษ์ด้วยยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยจะเรียกร้องให้มีการนำร่างกลับมาไทยนะคะพร้อมขอทุกฝ่ายกลับเข้าสู่การเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างสันติค่ะ ด้านกระทรวงการต่างประเทศยืนยันว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการร่วมกับอิสราเอลในการนำร่างของนายณัฐพงษ์กลับไทยโดยเร็วนะคะตามความต้องการของครอบครัวก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ